คนเห็นมันหลายแล้วว่ะ
สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ตเยาว์
ด่าบ่ใส่
เขาปิดไว้ได้อยู่เขาไว้เห็น
แฟนเพจครับพี่น้อง
ผ่าคอดหลัง
บานมือนั่น มือนั่นแม่โอมาพอดี เรามาเห็นแผลเจ้าของ
สวัสดี <laughs> สวัสดีพี่น้องนะ
ยังวะ
กอดเฮาแน่นจริงๆ
สวัสดีค่ะ
ไอ้
เดี๋ยวก่อนก่อน
พอพอพอแล้วก็ว่า ถ้ากันเป็นอิหยังบ่
คิดหาพี่น้องไผขาเรื่อยๆนะ
ไอ้แม่โอพ่ออยู่พ่อกำลังถามเรา
กำลังจะได้หัดนั่งกำลังจะได้หัดเดินแล้วนะครับ
เขาไปเห็นเขาได้ยินเราบอกอยู่แต่ว่าเขาบ่กล้าเลย
เป็นอิหยังลูกคือไห้คักแท้เลยเราบอกถามแม่โอนะ
ที่แล้วเขาคุณหมอเอานั่นเด้ น้ำมันมากอก เขาเห็นดอกดีดี
บ่วาสลีนใส่ อันนี้แห้งดีค่ะ โอ้ยเหลี่ยมยิบยิบนี่
แต่ความคือเอามือไว้ท่ามันก็คือบ่เอาอันนั้นไปท่าวะ
มันเก็บท่าแล้วมื้อเช้านี่ อื้อเพิ่นด่าเฮามื้อเช้าเพิ่นว่า
วิ่งวิ่งสู้สู้จ้าพี่ยุ้ยขอบคุณนะครับลูกสาวหล่ะ
ยังวะ มันลักไลฟ์สดแล้ววะบ่นึง
ลากเอา
เอาบ่ได้ตัดต่อยากเนาะ
เอาเฮ้ยโอ้ใส่ไม่ยอมแห้งละ ไปบอกจังซาน
เอาบ่แม่นบ่แม่น
ตอนนี้เยอะ
ว่าเฮ็ดบ่เป็นบอกไปซั่นล่ะ
เอาผู้หนึ่งก็ขดกับไปแน่เหมือนผู้หนึ่งหลัง
ย่าน
ฮะ
ย่านย่านไลฟ์
ยังวัน
เดี๋ยว
สด
ย่านกล้องเนาะ
เสียต่อมเสียต่อม
ย่านกล้องย่านกล้อง
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนครับพี่น้อง
น่ะ ให้มันอยู่จักหน่อย
เนี่ยนั่นบายนี้ไปบายตาบายปากหลานแน่นอน
หน้าซื่นตาใสเลยพี่น้อง
เอาเอาขันมาล้างมือใส่
คนเก่งครับผมเดี๋ยวก็เดินได้คนเก่งขอบคุณนะครับคุณปิ๋วปิ๋วนะครับ
บ่มันขันตกออกจากหยังเพราะว่าพูดถึงว่ายามมันที่เขาแล้วนะเอาขันเอา
เอามาที่ล่ะเดี๋ยวกำลังไปจัก
สวัสดีคนดูสองร้อยยี่สิบเจ็ดคน
กะละมังใส่มา ล้างวะเอามาให้
พี่น้อง ยังสวยเหมือนเดิม
น้ำอุ่นน้ำ
เปียก
ขอบคุณครับผมครับ
น้ำมาล้างมือนะใครก็เช็ดผ้าเปียก
หายไวๆนะแม่ยุ้ยขอบคุณนะครับ
เออใครก็เช็ดผ้าเปียก
ทาครีมทาผิวดูดูหมอว่าผิวมันต้องแห้ง
เอื่อยกำลังบริการไม่น้องเอื่อยกำลังบริการ สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
เว้ยเฮ็ดแหงห่อนตัว
ไอ้ต้อมไปเสียจ้ะนี่เด็กครับไอ้ต้อมนี่เด็ก
โอ้ย
เพราะว่า ทาครีมทาผิวดูดู
อุ้ย เฮ้ย นอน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 
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเสียต้อมเสียต้อมนอนพักผ่อนแล้วครับผมนะครับพูดเฝ้าคนพวกที่ใกล้ชิด
โอ้ย ข่อยเว้นกลางคืนเนี่ยข่อย
ฮะ
เว้นกลางคืน
เลื่อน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 
เว้นกลางคืนเว้นเว้นกับเฮ็ดเบียกไปตอน
โอ้สวัสดีคนดูพี่น้องสามร้อยคนโอ้
เว้นกลางคืนเนาะมาพักผ่อน
ครับผมพักผ่อนครับพักผ่อนครับเสียต้อมเอาโชว์ทรงผมไหมนะครับ
นะ
ทรงผมไหมโชว์เลย
สู้อะไร
อ๋อทาครีม
อ๋อสวัสดีค่ะคนเนาะ
ตัดผมไหมมาไปลองเปลี่ยนราคาไหม
อาจารย์แม่มึงเนาะ
ท่านอาบน้ำอยู่ให้สู้
สวัสดีคนดูสามร้อยสามสิบหกคนครับ
ไอ้ลุงไหนสดด้วยนี่รักรักใครใครได้เลย
รักรันพี่น้องรักรัน
ดีเลยไง บ้าบ้างานเลย
สู้ๆจ้าเดี๋ยวก็เดินไล่กำลังใจจากเกาหลีขอบคุณนะครับคุณนิกครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ หายไวนะคะแม่ยุ้ยขอบคุณนะครับคุณนภาพร สู้ๆค่ะหายไวๆนะคะ เดี๋ยวหัดนั่งหัดเดินอะไรกันเลยกลับบ้านแล้วพี่น้อง
อ๋อมันอยู่นะ โอ้ยลูกสาวเจ้าบ่ว่างไปเว้าเราทวงเอ้าหน้าคือแห้งแท้บ่ทาครีมติซั้นคันทาครีมมันขาวบ่แม่ซั้นหมู่เฮ็ดแก้เสื้อตอนนึงไปเอาครีมมานั่งทารวยรวยรวยอยู่น้ำบ่อาบโอ้ยบ่ว่า
สู้ๆนะคะ ถ้าคลิปมันขาวดี
อาบน้ำก็ทาครีมเอ้ามันก็สีขาวเนาะพุ่นเนาะ
น้ำบ่อาบของใครได้ทีหมอเต้
อยากสั่งแจ่วบองทำอย่างไรคะ
หนังดำ
อยากสั่งแจ่วบองให้แอดไลน์ไปที่
แอทศูนย์หกหกแอล
เอางี้
เจ เอส เค ยูค่ะ
เอาเอางี้ เอางี้ครับ เดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับผม
เออผู้อื่นเอฟซีจะมาเอาอยู่อื่น ยันอาหารโอ้ยังละสิบพ่อบ่
มีสิพอนะ
พ่อพ่อละหาพ่อบ่
เอามาอย่างละสิบปลูกหนึ่ง
ยายแล้วสิบอก
อย่างละหา
ยายยวนอัน
ได้อยู่ดอกอย่างละหา
ก็เลยว่าเอาแม่เอาลองซิมด้วยกันว่าแล้วสิมาเอาอยู่อื่นแล้วถ้าดู
เออ
ครับผมพี่น้องผมปักหมุดให้เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าดูเขาเอา
อย่างละหาก็ได้อยู่ดอก
ใครอยากสั่งแจ่วนะพี่น้องเนาะ ใครอยากสั่งแจ่วนิลุยชาแนลนะครับ
เอ้าเข้าหัวก่อนเขาสิว่าถึง
ฮะยังยังคือสั่นยังคือสั่น
ท้องกันหัวหน้า
หัวคนยังท่วงท่อง
ท้องกันคนท้องขึ้นตรงนี้
ฮะท่วงท่องข่อยวะ
ไปได้อยู่เด้ เฮ้ยว่าไฟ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 รู้จักฟัง อย่าแวบ อย่าแวบ
ครับ ส่งผมมาคนนี้ดีเขาอยู่
ใส่
คนคนดีเขาอยู่
ใส่
คนดีได้คนนี้แหละ
ใส่เบื้องหน้าทุกวันอย่าเอามือออกเอามือออก
รถแตกเด้อ
คุณดีแล้วครับ ดีเขาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสียตอมแล้วไปสู่เสียตอมเพิ่นครับเสียตอมเพิ่นแห้ง
แม่ยุ้ยเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วจ้าคุณหมอบอกว่า
คุณดีโดนว่าครับ ครับผมเดี๋ยวกลับมาแล้ว
จะให้นอนเขายาฆ่าเชื้ออีกประมาณสองอาทิตย์เนาะก็น่าจะ หัดย่างแล้วก็ บ่รู้ต้องรอเบิ่งก่อนอีกทีหนึ่ง โอ้ไข่สองหน่วยเพิ่นนั่งเรียงกัน
เอ้าคือบอกเสร็จ
เรื่องสายตาได้
<laughs>
คือว่าเป็นใคร
เขาว่าโอ่งดีตัว
อย่าว่าโฮมซ้ำใหญ่กว่าแล้ว
อ้วนหกคาบแล้ว
เขาว่าโอ่งสองไม้เราอยู่ลุ้นหัวตัว
ไปแล้ว
เอ้ย
ไล่สดอยู่ลืม
อิหยังเจ้ เว้าโลด
ลงไง
หมุนลงให้น้องแหน่ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
โอ้ก็
ทรงผมใหม่ว่าซั่นป๊าดทรงผมใหม่เขาเจ้าว่า
งานเข้าแล้วนะครับ รอบ่พี่น้องรอบ่บ่เบิ่งเสียตอนนี้ตอนแม่รูปรอ
โอ้ยกูได้กูได้กูได้อาบน้ำ
เอ้ย
อาบน้ำ เอ้ยอย่างนี้ ว่าอาบน้ำ
ตอบไลน์เนี่ยค่ะสั่งแจอ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวย่าขอไปแอดอันตอบไลน์ได้ค่ะเด้อ
ไอ้
น้องยุ้ยเก่งเดี๋ยวก็เดินได้เหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะหุ่นเก่งขึ้นอย่างตัวพี่น้องเบิ่งที่ล่ะพลิกซ้ายพลิกขวาเองเด้
เก่งว่าเก่งว่าพี่น้องครับ
หน้าซื่นแล้ว น้องโอ๊ตลดหุ่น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 เขาเจ้าใส่อันเคียงไม้อันนั้นแบบหลายอันลด
ฮะ
น้องโอ๊ตลดหุ่นลดหุ่นลดหุ่นเอาอย่างหวานสองคน
ยืนตรงหกโมงแล้วหกโมงแล้ว เป็นคนไทยต้องยืนตรงนะหกโมงเย็น
ยาวท้องออกมาที่ล่ะ
อ๋อเอาไปอยู่
หกโมงแล้วพี่น้อง
แข้งขามันคือแปลก
ฮะ
แต่คิดมาแปลก
อันใดขาน่ะบ่ เอ้าเกษตรมันก็จะเริ่มรู้สึกไปเรื่อยเด้
ยับเอายับเอามาเลย
มามา
เอาแม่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  ยับขาเข้าไปให้น้อง เส้นมันก็จะมันตะกี้หมอว่าเส้นมันบอบช้ำเนาะมันก็จะบ่รู้สึก
ภาพเสีย
มันมึนเลยแต่ว่า
มันไหวดิ
เออบาดนี้เอาแต่ตีนเอาแต่ตีน
ตั้งเลยปะ
เอาอย่างบ่ตั้งจังไดนอนแข้ง
เขาแข้ง
ทำดีปะ
เบ้ย สัน สันสาดไทยข้างนอก
โอ้ โหไหนอยากอยู่ตรงมือมือมือไหนเนี่ย
เฮ็ดจั่งใดลูกเจ้าลูกเจ้าเฮ็ดจั่งใดเพลงจบแล้วลูกเจ้าเฮ็ดจั่งใดนี่
หมดเลยกี่กี่ละ
รอแพ็คคู่จ้าว่าซั่นเฮ้ยอย่าว่าเถาะ
น้องตัดแบ่งกันรอดแล้วครับผมไหม หอมช่วยนะหอมช่วย
หอมบ่ได้เชื้อโรค เชื้อโรคอย่าไปใกล้เมียเด้อ
รอป่ะ ทำอะไรเดี๋ยว
น้องยุยชูสองนิ้วให้ดูหน่อยจ้า
อ่าซีเนี่ย
เอาคือสิหลายนิ้ว ประเทศไทยแกงหน่อไม้ใส่บักนาวเขาเจ้าว่า
เอาคือวางเสร็จ
เอายืนตรงเด้
เอาให้ไกลนะ
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลเขาเนี่ย
เอาหน้าไปใกล้เมียแหน่เมียอยากใกล้เมียอยากซิม
อะไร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 
แล้ว
จับมือเขาไว้จับมือเขาไว้จับมือเขาไว้
ขาเขาเลย
สวัสดีโอ้คนดูคนดูหกร้อยยี่สิบสองคน
เห็น เห็นอะไรขาเขาดี
ปาด คนเบิ่งหกร้อย
เสียต้มครับเสียต้ม
เสียเด้
ใช่มาขอดูเลยพี่น้อง
เป็นหยัง เป็นหยังก็เสียเนาะ
อย่าจมเงินห้องเบิดแล้วว่าซั่น
เบิดตัวเงิน สองแสนกว่าบาทนั่งอยู่หกหมื่นเดียวนี่
โอ้ย
ปาดคือใส่คักใส่เนี่ยแหละ
ใช่มาใจเลย
โอ้ยโอนเท่าบาทเนี่ยเนาะ
เอาเขาบอก บอกใจเย้าที่ละกดมาซอยสองหมื่นสามหมื่นที่ไหนใจเย้า
เจ็ดผมกี่ผมยัง โอนนี่เท่าหมื่นหมื่นจะโอนเจ้าจะจะจะหมื่นฮะ
จากข้อย
เก้าเดียว
ถือหักค่าบริการหลายบาทแล้ว
เอา
อ๋อ
เขาอยู่ปีนี่
โอ้ภาษาลาวอิหยังน้อบาด
ฮะ
อ่านบ่ออก
ใช่ยังไง
เฮ้ย
สบายดีโดยโดยพี่น้องโดย
เออ
อืม
อยู่เว้าไปโลดหลายไปไปยืนเรียงกันกันนั้นแล้วเขาเขาเจ้าบอกว่ารอแพ็คคู่ว่าซั่น
เขา
เอาคือเยงเดี๋ยวผู้หนึ่งผู้หนึ่งคือแบบจ้ะ
เนาะซ้ำกันตัว
ต้องกันละ
เอาก็เยง
ฮะ
ขาก็เยง
รถแต่แล้ว ทุกคนยังแบบเนาะ
ฮะ
ทุกคนยังแบบเนาะคนไม่อยากให้คนจะเรื่องเลย
เบิ่งแล้วก็ได้ยิ้มนำน่ารักเขาเจ้าว่า หยอกหญิงแหน่ว่าซั่น เขาเจ้าว่าเจ้าว่าหยอกหญิง
ค่อยอยากอะไรสักแต่ เราไม่ได้ยอมละ
บ่ได้บ่ได้สู้บ่ได้บ่ได้หัวสู้บ่ได้
เดี๋ยว
อยู่แค่ต้อง
เขา
อยู่อยู่แค่ต้องไม่ได้
เออแต่ว่า
สู้บ่ได้ สู้บ่ได้เนี่ยหัวเดี๋ยวดูแค่ต้องไม่ได้
เหียแล้ว
ห้องกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เฮาสู้กัน สู้ฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันมาหนึ่งปีหนึ่งเดือน
หัวมาหัวมาหัวมา
เฮาก็ได้มีรอยยิ้มนี่ล่ะพี่น้องเห็นคนไข้ฟื้นตัวแล้วคนเฝ้าก็มีความสุขมีรอยยิ้มยิ้มได้กินข้าวแซ่บแต่ว่าอันนี้คือสิ
หัวมา
เอาเรามาให้เราบอก
กินแซ่บทุกคาบอยู่ดอกคืนนี้
โอ้ยมันค่ายจะของทองกันสิได้ของอื่นเนี่ยเหรอ
โอ้ยเลย
หยัง
เอ้าเจ้าของไปผู้เดียวน่ะ
ฟ้าหลังฝนครับสดใสเสมอครับพี่น้อง
บอกพี่ยาวอ่ะ
คุณยุ้ยมีพี่น้องกี่คนจ๊ะ
นี่นะครับนี่เลยสามคนเนี่ย
มีสามคนจ้า
สามคน
เอาเจ้าของเฮ็ดกับลุงเพิ่นบ่
เอ้ยผู้หญิงสองคนผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ใดผู้ชาย
ลูกสาวสามคนตัว
ได้ผู้ได้ผู้ชายมาขาหมดตัวหนึ่งเลี้ยงบ้านเลี้ยงเขาเจ้าดีใจหลาย
<laughs>
ไปอึ้งไปอึ้ง ได้ลูกชายเลี้ยงหมู่เบิดบ้านดีใจหลายลูกชาย
อืม
หนึ่งหนึ่ง
ไอ้บ้า
มื้ออื่นล่ะเนาะ
หนึ่งปีผ่านไป
อืม
วันหนึ่งพี่
ได้ลูกสาวพี่น้อง
ม่อนเป็นกระเทยเด้อปีนี้
มันเสียแล้วเป็นกระเทยเนาะ
โอ้ยสิบปีผ่านไปเนาะ
คือบ่บอกเออเดี๋ยวโทรหา
บ่บ่
ขึ้นหนังนี่ละสิบปีผ่านไปอ่ะ
จบ จบมสามเหมือนเด้เนาะไปเรียนเสริมสวย
น้อย ถ้าเปลี่ยนได้อยู่ประถม
บอก
<laughs>
เป็นอายุเพิ่มแล้วเลย
ผู้ใดสิไปจับสลากได้แล้ว
หาฮ้อนบ่
ใครก็ดีเหรอใครก็เลยอ๋อแหมมเดียวอ๋อแหมมเลย
บ่กินหา
ตอนแรมจ้าก็เป็น
พอไปผ้าไปแต่งเมียมันนี่จะเห็นว่าจะแต่งหรอให้แต่
โอ้บ่เอามักเลยบ่หอดบ่หอดนมเจ้าแต่ยาบ่ใบบ่เอาบ่มัก
พาไปฮอดร้อยเอ็ดพุ่นตัวอ๋อมแอมไปไปเบิ่งเมีย
เออ เออ
เฮ็ดถุง
เป็นได้บ่มักเนาะ
มึงมักจำดิ
บ่มักเมีย
บาทอันนั้น
ไม่ข่อยมาอยู่ใหม่นั่งสารเหียงเลยเด้
เออเออ
นั่งเสียเสียผ่านบ้านนะนั่งสารเหียงใจบอกสื่อเนาะทำงานใจเสียต้องการรับเอา
เออ
เออเออเดี๋ยวข้อยบอกเดี๋ยวข้อยบอกให้เจ้าโอนเข้า
นะ
เห็น
บัญชีเจ้า
สวัสดีครับคุณเก่งนั่น
เออ
เออก่อนสวัสดีสวัสดีนั่งเสือมาเนี่ยผมผมผมเป็นย่างตะกี้ผมย่างเอา
เออเอาเลย เออ เออ
โอ้ย
เจ้าของก็ไปกด
อีติ๊กติ๊กอีติ๊กแตกนะตึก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 ไปหน้าเสือเลย อีแตกตะกี้ล้างบ้าน
แบบเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายธรรมดาเขาเลยดิ
เอ้ย
บทแล้วบอกว่าอาการบอกยังไงเก็บไปเล่นวะ
ครอบครัวน่ารักไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นานแล้วจ้าพี่น้องจ้า
มันมันเริ่มออกเริ่มออกยังไงวะ
เดี๋ยวจักหน่อยอีกประมาณสอง
มันเริ่มออกไปยังไง
เอาเอาไปเลยเนี่ยผมยาวไปเลยออกไปเลย
อาทิตย์น่าจะได้กลับไปเลิงนกทาหรือบ่ก็อาจ
มันหูดิ
เดี๋ยวเห็นเห็นพิมพ์เลขหัวแล้วเริ่มเริ่มเริ่ม
จะได้ ไปพักฟื้นอยู่บ้านหรือจั่งใด <laughs> เดี๋ยวต้องรอ
พิมพ์เลขหัวเริ่มเริ่มแตก
รอฟังคำสั่งคุณหมออีกทีหนึ่งนะคะ
เริ่มไว้แล้วเริ่มปลดปล่อย
แต่วันจันทร์นี้คุณหมอจะให้ไปหัดกายภาพบำบัดไปนั่งลองนั่งรถเข็นเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่า
เป็นขั้นตอนไม่ต้องเป็นขั้นตอนไปเรื่อย
จะว่าจะไหวบ่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน เจยุ้ยเสียงมาหรือยัง
วันนั่งวันนั่งเลยซื้อสูงแล้ว
เอาในคลิปอันในคลิปนี้ลุยเนี่ยไปเบิ่งที่ร่ำร่ำผอมร่ำร่ำผอมจอไปเบิ่งนี่
คนคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งสองมือแล้ว
โอ้เสียงมาเสียงมาแน่แล้วพี่น้องแต่ว่ายังยังบ่เสียงดังเต็มร้อยปานใด
ยังด่าผัวบ่ได้อยู่
อืม
บ้านยิงเด็กเอาตัวโดนบ้านคนดินต่อไป
เรียนต่อ
<laughs> สมหน้าเนี่ย ยุ้ยสู้ๆนะจ๊ะ
ขึ้นปากเลย
เฮ็ดหยังเจ้
มี เอฟ ซี เอฟ ซี มี เอฟ ซี เอฟ ซี เอาเอาเสืออะไรได้มัน
โอ้ยพุ่นได้เสื้อผ้าบักหลายหนึ่งตั่ว
มาได้
เอฟ ซี เพิ่นเอามาฝาก เดี๋ยว เดี๋ยวอีกประมาณสองอาทิตย์นะน้องยุ้ยกลับบ้านนี่จะสร้างช่องให้พี่หญิงรอเขาไปหัวในช่องพี่หญิงโลดพี่หญิงสิไปเฮ็ดหยังกินโชว์บ่
กินเนาะผัวมักกินเนาะ
กินอย่างเดียวพอแล้วกินอย่างเดียวกินโซ่
เบิ่งพุ่งนี่เป็นหยังได้ทากล้าถามเนาะ
หัวโซ่
หัวโซ่
ไปหัวไปหัวโชว์เนาะ
เบิ่งผัวเนี่ยเรากินจะแซ่บผัวเรากินจะแซ่บกินจะแซ่บ ไม่เรากินแซ่บกันเนาะ
อืม
เรื่องโจเขารสชาติ
เงินตรง
นั่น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  เอฟ ซี ว่าพี่ยุ้ยอ้ายต้อมกับไอ้โอ๊ตชอบแนมสาวเด้อว่าซั่น
เอาแล
ละเอียดเอาแล้วเว้ย
้ ว
เอามาเบิ่งว่าบ่เชื่อบ่ได้เว้าอีหลีนี่เขาเจ้าเขียนอีหลีนี่นะหญิงเนาะ
อืม
นี่นี่พี่ยุ้ยอ้ายต้อมกับพี่โอ๊ตชอบแนมสาวเด้อว่าซั่น
นั่น ตายบ่
ไปกินนี่ล่ะไปตัดผมมาหั้นสองคนก็ไปบักโดนจนข้อยหิวข้าว
เฮ้ยที่ขออยู่กับผมเลย
หนูหนูว่ามันไทยไทยหล่นได้ไหมวะเขาตัดซับอยู่หันแน่เนี่ยมันมันสวนเงี้ยเงี้ยเงี้ยส่วนแผลหัวหล่นเนี่ย
อืม
หมอไทยหมอตัดก็เท่ายังหมอแล้วอยู่ตัดเท่าแล้วสองคน
เออ
ใกล้ด่าใกล้ด่าใกล้ด่าผัวได้แล้วเย่ๆเขาเจ้าว่า
มันคือสีเหี่ยวเลย
ใกล้สิด่าได้แล้ว
โอ้ย มันคือเห็นบ่เห็น
ฮ่าๆว่าซั่น <laughs>
เปลี่ยนใส่ได้ข่อยเอาแคปเอาแคปมาอย่างนี้
กูได้เคียง กูได้เคียงไป
อีซองเพชรเอามาดิดู คลิปแคปไปข่อยนะเลื่อนเลื่อนไป
ด่าไงจากใครล่ะฮ่าๆว่าซั่น
เลื่อนไปเลื่อนไปแคปไปข่อยนะ
ได้ไงจะใครล่ะเห็นโอ้คุณอยู่ได้เดี๋ยวคุณต้องมาดูอยู่ต้องมาดูอะไรแหละ
บ่สตาร์สตาร์อิหยังนี่
โอ้ยน้องดาวน้องดาวน้องดาว
สตาร์นาเล็กบ่หรืออิหยัง
เมื่อไป
น้องดาว
โอ้
ซองเพชร
น่ารักน่ารัก
โอ้บ่ <laughs> สตาร์น่ารักโอ๊ยอิ
ไปซอง
น้องดาวน้องดาวน้องดาว
หยังวะ
ว่า
ข้อยยัง
เป็นตาดาวแล้ว
ข้อยยังเว้าอั่นภาษาอังกฤษ
พี่จะอะไร
อ่านภาษาอังกฤษบ่เป็น
S A T A
อ๋อ
เอ้า
ไม่คิมเป็นได้ภาษาอังกฤษเอาไก่แดงออกเลยเนี่ย โอ้หนัง
เนี่ย
มากี้สั่งให้บีบคออีพ่อโลดว่าซั่น
โอ้โอ้เป็นหมูข่อยอยู่เป็นหมูข่อยอยู่
เออเออเออ
อีหลีอีหลีพี่น้อง
โอ้เป็นหมูข่อยอยู่กัดข่อยเดียว
บอกแม่ยุ้ยแล้ว คันโทรมาบอกแม่ยุ้ยโลดเอาโลดแม่เอาโลดจัดการพ่อต้อมโลด เป็นฮ้ายคือหยังนี่ตั่ว
มันสิตีหลังแล้วขั้นพอเล่นซัน
โอ้เป็นหมูข่อยอยู่เป็นข่อยเป็นข่อยเป็นเพื่อนอยู่
คัน คันเซาไข้สิเอามัน
โอ้ข่อยขอเป็นเพื่อนหมดเด้อนั่น
หืม
ข่อยไปขอขอเป็นเพื่อนได้นั่น
<laughs> พี่เยาเปลี่ยนชื่อให้ดาวแล้วว่าซั่น
ฮะ
ซื้อดาว
ก็คือดาวสตาร์แปลว่าดาวไงสตาร์
เออสตาร์หน้าเล็กว่าซั่น
น่ารักไปเลยน่ารักเลย
เออ
สตาร์เทคกันเนี่ย
หายไวๆเด้อนิลุยชาแนล
สันไทยเนี่ย
อยากเห็นอยู่บนเวที
บ่เห็นบ่ อันนี้เจ้าเนี่ยราคาราคาเจ้าสตาร์เทคกันกาดาว
เออ
กาดาวสามดาว
ดังไงจากใครล่ะ ข้อยอ่านบ่ออกเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยข้อย
โอ้
ข้อยบ่เก่งภาษาอังกฤษ
ส่วนส่วนมากมีแต่นี่ขอเป็นหมูข่อยเด้อข่อยไปขอเป็นหมูได้พุ่นนี่
อืม
เห็นแล้วคอมเมนต์เนี่ย YouTube อันนี้อันยังก็
เซาไวๆเด้
นี่ไหนเสือไปเล่านะนี่ดีก็เลยขอเป็นหมูเรา
อพี่ยุ้ย ขอบคุณคนดูหกร้อยสองคนจ้าป๊าดคนเบิ่งแบบหลาย
อย่
เออสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าแน่
เออ
อาบน้ำไหมสิเจ้า
สมน้ำหน้าแน่
ไม่มีท่านอาบน้ำไม่หรอก
สมน้ำหน้าใส่ถอดหมวกเบิ่งกันน่ะไปตัดผมใหม่น่ะ
โอ้ย
เอาก็ให้หมู่เบิ่งตัวเนาะตัดผมทรงใหม่ก็เป็น
บ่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 ได้ เธอหาเบิ่งในสองนี้ลุยเวิร์ด
เอ้ย โปรโมทแล้วเจ้าอย่าของได้คือมื้อนี้ไปถ่ายข้างหน้า ให้นางยื้อหายไวๆขอบคุณค่ะเห็นแล้วยิ้มตาม
มันบ้าน บ้านสาผมอยู่มันอยากอาย
โอ๊ยมันก็สิเกี่ยวหยังกันเนาะ
อ๋อผมมันบ่ทันตั้งว่าหั่น
แต่มันก็น่ะมันตั้ง
เบิ่งสังวรนี่น่ะ
บ่แม่นลองเอาออกซะก่อนเอากับสาผมแล้วมันสิเป็นจั่งใดหันมากันน่ะ
นี่ยังไม่รู้เลยมึงก็ดูมาเนี่ยมันบอกจริงงั้นไปแล้ว
เออมันแรงเนาะ
อืม
ฝากก็ลองขายเลย
อยากเห็นแม่ยุ้ยนั่งกินข้าวนำแม่น้องนาริตะแล้วจ้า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 รอรออีกประมาณสองสามอาทิตย์น่าจะได้กลับบ้านอยู่ดอกพี่น้อง
เอาวันจันทร์สิกลับบ่เด้
มาเห็นน้องยุ้ยหน้าตาชื่นบานแล้วดีใจค่ะค่ะ
เศร้าไว้อยู่เศร้าไว้อยู่
นี่ล่ะวันจันทร์ก็จะไปลองหัดกายภาพบำบัดแล้วนะคะ
สิกินครับว่ายิกข่อยสามเที่ยมื้อนี้
อะไรนะ
มันยังคือถือหยิก
หมดกัดหมดดินตอด
ขอเว้าก่อน
ห้วยเว้าดูสมหน้า
ขอเว้าก่อนเนาะ
ไปบอกกวนเมียเมียหยิก
กินอีกอยู่นี่เฮ้ยเอาอีก
น้องยุ้ยเดินได้คือจะสวยหุ่นดีเนาะน้องยุ้ยรีบหายไวๆเด้อลูกสาวค่ะขอบคุณ
นี่เราสิบห้าโลอยู่นี่
ก็ดีแล้วเป็นมันแบบ
ค่ะ
นี่แหละสิบห้าโลอยู่นี่ยังจะได้
น่ะ
คันว่าซาโล
หน้าแหลมลงกว่าเก่าบักหลายหนึ่ง
พอหายแล้วก็สิได้พาไปซื้อชุดสวยๆใหม่แล้วเจ้าชุดเก่าใส่ไปเด้
เอาแพมเพิร์ดอัน มุ้ยของใส่ใส่เดี๋ยวนี้ใส่ใส่กระเดะนี่
ใส่เอสก็ได้เนาะ
อืม
อืม
อีหลีเด้เยอะเยอะเนี่ยใส่เอสก็ได้พูดถึงว่าแต่
หุ่นยังเพียวเลย
ตะกี้หาว่าเมื่อบนเนาะ
เอาตะกี้บวมเนาะลดลงใหม่ๆมันก็บวม
ข้อยก็สิลดด้วยกัน
เอ้ยเจ้าบวมตลอด
บ่จักปอดจักไตจัก
เออแขนก็บวมบักใหญ่นึง
ตับเหลืองว่าซั้น
ตาเหลืองพร้อมเด้ตอนนั้น ไตอ้น
ว่าสิว่าตับหมอ
ตับตับแม่นบ่ ตับอักเสบแม่นบ่
อืม
ดีแล้วตอนนี้ดีหมดทุกอย่างแล้วทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีแล้วนะคะรอแค่กายภาพบำบัดหัดย่างได้ก็สิได้เมือบ้านนั่นล่ะพี่น้อง หุ่นเดิมพี่ยุ้ยกลับมาแล้วว่าซั่นหุ่นตั้งแต่สมัยอันสมัยอัน
สมัยสวยๆเรียว
สมัยเจ้าเจ้ามามักใหม่ๆนั่นบ่หุ่นดีๆแน่นี่บ่ บ่น่ะตั้ม
อืม
จ่อยๆจังซี่บ่
อืม
ห้วยแต่สมัยเฮ็ดงานห้วยสั้นงามคือหยังเด้อ ผมสั้นๆสวยคือหยังนี่ตัว สู้ๆนะคะยุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เห็นเม่นบ่จ้า เห็นค่ะเห็นค่ะ ขอบคุณคนดูหกร้อยหกสิบแปดคนป๊อดเพจใหม่เจ้าเพจเก่าคนสิเศร้าเบิ่งแล้วล่ะ <laughs> คือเอาแต่เพจใหม่ไลฟ์เพจเก่าไลฟ์บ่ได้พี่น้อง จักมันเป็นอิหยัง
เป็นอย่างสร้างเถอะเบิ่งเพจใหม่เดี๋ยวพี่น้อง
หายไวๆนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะลาบ่บัด
ลาไปนอนที่ลา
ขอบคุณคนดูหกร้อยเจ็ดสิบสามคนกับเบลล่าที่ละช่องอยู่ของนั้นมา
ฝากไว้ได้พี่น้องเด้อ
เรียบทองไว้
เดี๋ยวเบิ่งไทยก่อน โอ๊ดเยาว์ ชาแนล เนี่ยครับเด้อพี่น้อง
ยามใดสิเฮ็ดเสื้อมาแจก
ฮะ
แสนซับบ่
แสนสับนะครับพี่น้อง
ไล่โดนๆเด้อจ้าคิดฮอดแม่ยุ้ยอ้าว
เอาไปเลยปวดแขนวะเอามาเลย
<laughs> อิหยังบ่ได้ปวดเพิ่นว่า
ปวดแขน
หุ่นคุณโอ๊ตนั่นนะว่าซั่นเขาเจ้าว่า
นี่ นี่ยูทูบผมเนี่ยผมทำทางให้ได้ซื้อมัน
อย่าเว้าอย่าเว้า
นี่ลูกลูกจริงเลย
อืม ป๊าดคนเบิ่งหกร้อยเจ็ดร้อย คนเบิ่งแบบหลาย เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เอาแล้ว
เนี่ยคือไอแท้เฮ็ดขาเฮ็ดขาเขาสิพลิกไหม
เป็นไร
จะเปลี่ยนท่าจะเปลี่ยนท่า
เป็นไงแข่ง ต้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสู้ๆนะพี่ยุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แยก ใช่ครับ
หายไวๆนะคะคุณนิรุยขอบคุณนะคะพี่โอ๊ตเสื้อมันหดแน่ๆเลยแม่นแล้วแม่นแล้วน้องคุณดาวแม่นแล้วค่ะเสื้อหดไม่จริงไม่จริง
บ่แม่นเสื้อตัวนี้คือมันมัน เอาคือบ่จริงไว้เนี่ย
แม่ยุ้ยกินข้าวยังคะอ๋อกินแล้วพี่น้องกินกินไปเมื่อกี้นี่
เราเราเราจักปีแล้ว
ไป
ซื้อแล้วเนาะ
บ่รู้
เออแล้วผีได้ล่ะ
จักผีหรือจักหยังหายไวๆเด้อจ้านิรุย
พอเห็นเราเห็นนี่ดีเนี่ยขึ้นเราก่อนพันนอนอยู่ขึ้นเราไปไหนสนแอบเอาไปเห็นเราอยู่
หายไวๆนะคะขอบคุณค่ะเพิ่นกินข้าวกับอันผัดกะเพราจ้ะพี่น้องกินข้าวไปแล้วบางหันไล่บ่ทันลืมลืม เสื้อหดฮ่าฮ่า
ครับผมเสือมันซื้อมาถือนะก็เลยมันจะสักเนี่ยสักไปเนี่ยมันหดไปเรื่อยได้พี่น้อง
น้องยุ้ยยิ้มเนี่ยเป็นกำลังใจเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจะเปลี่ยนท่านั่งพี่โอเปลี่ยนท่านอนพี่น้อง
สิเปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าแล้วพี่น้องเปลี่ยนท่าแล้ว นั่งก็ได้
เลยมารอแม่ยุ้ยไปขึ้นเวทีจ้ารอค่ะรอรอสองสามอาทิตย์น่าจะได้กลับบ้านอยู่ดอก คุณหมอบอกจะให้นอนเขายาฆ่าเชื้ออยู่นี่อีกสองอาทิตย์นะคะ
แต่เอาเอาเข้ามา
สิพี่ข้างพุ่นบ่
เอามา อะไร
ผู้ใดสนใจแจวเด้อพี่น้อง แอทศูนย์หกหก แอล เจ เอส เค ยู นะคะที่เฮาปักหมุดไว้นะคะหุ่นผู้รับเหมาจ้าอีหลีหุ่นหุ่นผู้รับเหมาอีหลีหุ่นผู้รับเหมาอีหลี อีหลีค่ะอีหลี
ไม่แล้ว
กินหลายแฮง
ตำโพด ต้องงอเลยจ้ะ
ขาข้างนั่นบ่ ตะกี้มันมันบ่รู้สึกแม่นบ่
รู้สึกยังงอเลยเริ่มงอเลยเริ่มเลย
เดี๋ยวนี้มันรู้สึกแล้วแม่นบ่ หายไวๆเด้อแม่ยุ้ยอยากเบิ่งคลิปแล้วค่ะรอรอค่ะรอรอค่ะ คนสวยเนาะคอสวยเนาะพี่โอ๊ต โอ้อันนี้ซื้อนำอันตลาดสด แม่นอยู่บ่
เอากูซื้อต่อพันหนึ่งนี่วะ
<laughs>
เอาอยู่อ่ะขายอยู่พันหนึ่ง
หาค่าเปลี่ยนก็บ่ได้อยู่
ไล่กันครับ
เอามาตลาดสดหาไปในตลาดสดน่ะ
<laughs>
ไล่กันกับเสียไล่กันกับเสีย
เซาเร็วๆเด้อจ้าแม่ยุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หาบาทเมียข่อยซื้อให้หน่อย
ฮะ
เมียข่อยซื้อให้หาบาทได้ยี่สิบสี่มกราคม
ยี่สิบสี่มกราคมนี่วันเกิดเรา
อ๋อเจ้าเกิดยี่สิบสี่มกราเจ้าที่เกิดเดือนมกราบ่ โอ
มก้ราคมได้นี่ สามคน
พ่อมีนิ้งนิ้งกับยี่สิบสี่มกราเห็นเราโพสต์อยู่ นิ้งยี่สิบสี่มกรากัน
ครอบครัว
บ่ได้เมื่อว่า
ครอบครัวน่ารักหายไวๆนะคะ
ก็อย่างนี้เสื่อนยังปาจิโร่ให้ผม
ต้อมหล่อขึ้นเยอะเลย
ไปซื้อปาจิโร่ให้วะ
เริ่มเก่งนะเป็นกำลังใจให้
อ่าไม่เอาเสียเหรอ
ครับผมครับ
โอ้จะว่าจะเริ่มเก่งเริ่มหล่อตะกี้บ่หล่อติ
คือวางสัน
<laughs>
ว่าสันเราจะไหนเราบ่ลองไหนอุตส่าห์
ตะกี้ตะกี้แล้วอะตะกี้เฮ็ดเรียกอะไรพี่น้องตะ
มีเอฟ ซี ข่อยคนหนึ่งมามาคอมเมนต์ประจำเลยที่ถ้าอยากลงคลิปใดก็ทาง รอก็มูรอละไอ้ดอมรอค่ะรอเนี่ยบ่คือ
ตะกี้
หายวันหายคืนจ้าขอบคุณค่ะ
หมู มีแต่รอไอ้ดอมรอ
ตะกี้เฮ็ดเรียกอะไรตะกี้เฮ็ดเรียกอะไร
ขอบคุณค่ะ
เรียดำ
รอชมคลิปบ้านสวนอยู่นะคะ
คู่มือคู่มืออยู่เด่น บ่ถึงแล้วเทื่อเดือนนึงแล้วบ่ถึงแล้ว
เลยเขาเลยเขา
ก็เลยก็เลยมีสีสันขึ้นหน่อย
ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวบ่เกินบ่เกินสองสามอาทิตย์น่าจะได้ชมคลิปที่บ้านสวนนะคะคุณหมอจะบ่ให้เมือง่ายบ่
ก็ดีมันไปน้องก็จังสิเมื่อเนาะคิดว่า
ผมไม่
อะลาลาลา
รับลายที่ไหน รับได้รับได้
เอาคือสิฟ้อนคักแท้ไสอันมากี้เฮ็ดจั่งใดกะ
ฮะ นี่เลย สมควรแล้ว
ใกล้คลอดยังคุณโอ๊ต
อะไรนะครับ
ใกล้คลอดยังเขาเจ้าถามนั่น
ของมันอีกหลาย มันสี่สองปีแล้วพี่น้อง
ฟ้าวเซาเด้อได้กลับบ้านค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ป๊าดคนเบิ่งหกร้อยกว่าบ่ลดเลย รอวันที่แม่ยุ้ยกลับมาทำคลิปให้ชมค่ะรอรอค่ะรอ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 
เสียง
โทรศัพท์โทรศัพท์ สู้ๆเพื่อพี่ยุ้ยนะคะพี่ต้อมค่ะค่ะทุกคนสู้ๆเพื่อรอกลับบ้านพร้อมกันกับน้องยุ้ยนะคะ เดี๋ยวจังนายกายภาพบำบัดนี่ก็จะได้เมื่อแล้วล่ะพี่น้อง หายแล้วหายทุกอย่างแล้ว
ไปหลีคุยเบาเลย
โอ้หน้าตาสดชื่นแล้วสู้ๆค่ะหายไวๆเด้อขอบคุณค่ะ
ดูไง
โอเคลาไปน้องสาวลาไปน้องนะ
ขอบคุณค่ะ ไปไปล่าที่หลับไปยืน
ครับพี่น้องจังไรก็
นี่
ไลฟ์นี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับเนาะ
อ๋อรีบุญยังวันเถอะ
จังไรก็เดี๋ยวเราชมสตรีมมิ่งสด
ครั้งหน้า
ครั้งหน้า
<laughs> มื้ออื่นมื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นเช้า
น่าจะเป็นมืออื่น น่าจะเป็นมืออื่นนะพี่น้องน่าจะเป็นมืออื่น
<laughs> ลืมข้าว
น่าจะเป็นมืออื่นครับ
ค่ะ
โอเคพี่น้องไปเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ